สวัสดีครับ Dcar Magazine ครับ และนี่คือ Dcar on YouTube ครับ วันนี้ทีมงาน Dcar นะครับ ยกกระบวนกันมาอยู่ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะครับ เพื่อร่วมบรรยากาศในงาน MOTOR EXPO ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ เป็นงานใหญ่เกี่ยวกับยานยนต์ปลายปีนี้นะครับ แน่นอนครับ ในบรรยากาศในงานนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยรถยนต์นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นงานโชว์รถยนต์เท่านั้นนะครับ แต่มาปีนี้นะครับ ทางสื่อสากลนะครับ ออกแบบแคมเปญมาใหม่นะครับ เป็น Mobility Imagination and Beyond นะครับ หรือยานยนต์ยานพาหนะนะครับ ที่พาคุณไปได้มากกว่าจินตนาการนะครับ มาดูว่ามากกว่าจินตนาการอย่างไรนะครับ อย่างเช่นที่เห็นข้างหลังผมนะครับ หรือโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่ถ่ายเปิดรายการนะครับ เป็นเป็น Aviation Zone นะครับ หรือเป็นโซนที่เกี่ยวกับงานโชว์อากาศยานนะครับ อย่างข้างหลังผมนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เอ่อเครื่องบินเล็กนะครับ ที่มีหนึ่งเครื่องยนต์เป็นแบบใบพัดนะครับ ส่วนด้านขวามือเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ก็จะเป็นไจโรคอปเตอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เป็นเอ่อนวัตเอ่อเป็นเรียกว่าเป็นอากาศยานอีกแบบหนึ่งเป็นอากาศยานเล็กอีกแบบหนึ่งซึ่งคนทั่วไปสามารถจับต้องได้นะครับ และก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราผมจะพาเดินดู ก็จะเป็นโซนของโดรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนพ่นยาฆ่าแมลง ซึ่งใช้ในทางการเกษตร หรือโดรนที่ในอนาคตจะเป็นพาหนะในการเดินทางของมนุษย์เรานะครับ ซึ่งจะเป็นโดรนที่คนสามารถนั่งได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาเดินเลยไปดูนะครับ เป็นอีกโซนหนึ่งนอกจากบนฟ้าแล้วนะครับ กับรถยนต์ที่ปกติที่มีอยู่แล้ว ไปโซนบนฟ้าในโซนอากาศยานนะครับ แล้วก็จะมีโซนทางน้ำนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเรือชนิดต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศกันดูนะครับ ว่ามีเรือ มีโดรน มีเครื่องบิน และก็มีรถยนต์อะไรที่น่าสนใจรวมทั้งอ c เซสซอรี่ทั้งหลายนะครับ ว่าถ้าคุณสนใจคุณจองรถจองมอเตอร์ไซค์ในงานแล้วคุณจะต้องไปที่ไหนไปซื้ออะไรกันได้บ้าง ไปดูกันครับ ตามผมมาเลยครับ ครับและนอกเหนือจากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจรถจักรยานยนต์นะครับแล้วคันไหนถูกตาถูกใจนะครับก็เดินข้ามมานิดเดียวครับที่นี่ครับ Summit Capital Leasing เรามาดูกันว่า Summit Capital Leasing มีอะไรให้กับผู้สนใจรถจักรยานยนต์กันบ้างนะครับเรามาสอบถามข้อมูลจากผู้บริหารโดยตรงเลยครับตามผมมาครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับผม
ครับและนี่ก็คือผู้บริหารของ
สวัสดีครับ
Summit Capital Leasing นะครับและขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต
ครับ ครับ
สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ Summit Capital Leasing ที่มีอะไรให้กับลูกค้าที่เข้ามาเดินในงานที่สนใจรถจักรยานยนต์ใหม่ๆบ้างครับเชิญเลยครับ
ครับ ได้ครับ วันนี้ก็วันนี้ก็มีนะครับ Summit Capital Leasing ของเรานะครับเอ่อครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เราก็มี Membership นะครับวันนี้มี Summit Capital Leasing Member Card นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Summit Capital รักโลกนะครับ วันนี้เรามี สอง แคมเปญหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญของสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับ ที่มอบให้กับลูกค้าทุกรายนะครับ ที่ผ่อนมอเตอร์ไซค์กับเรานะครับ ก็มีเรื่องของ Roadside Assistance นะครับ มีการบริการนะครับ ช่วยเหลือบนท้องถนนกรณีพิเศษนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีช่องทางติดต่อพิเศษนะครับ นอกจากนั้นเราก็มีเรื่องของฟรีประกันรถหาย แล้วก็ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลด้วยนะครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับและสำหรับท่านใดนะครับที่จองรถในงานไปแล้วนะครับรับรถเมื่อไหร่นะครับอย่าเพิ่งครับเดินตรงมานะครับจากบูธรถยนต์มาที่นี่ครับโซน accessory คุณจะพบกับฟิล์มติดรถยนต์นะครับสำหรับลดความร้อนในห้องโดยสารครับ ซ้ายมือผมนะครับก็คือลามิน่าครับแน่นอนครับฟิล์มกรองแสงลามิน่า เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วครับว่าลดความร้อนภายในรถยนต์ได้มากน้อยแค่ไหนครับและลามิน่านะครับนอกจากจะเอาฟิล์มมาโชว์ที่นี่แล้วมาให้ทุกคนได้ booking กันแล้วนะครับยังมีสินค้าในเครือข่ายของลามิน่าอีกหลายชนิดนะครับเดินเข้ามาที่ตรงนี้ครับแล้วคุณจะพบกับสินค้าของลามิน่าแบบหลากหลายครับให้เลือกหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันต่อครับว่ามีสินค้าอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจสำหรับงาน MOTOR EXPO ปีนี้ครับ ครับและท่านที่ไปดูรถมาแล้วจองรถมาแล้วไปดูฟิล์มมาแล้วนะครับ ถ้ารถที่ท่านจองนะครับหรือซื้อมาล้อยังไม่โดนใจผมแนะนำให้มาที่นี่ครับต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับเป็นบริษัทที่นำเข้ายางนะครับมาขายสองแบรนด์ใหญ่เลยครับซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกทั้งโตโยต้าและก็นิโตะนะครับเรามาดูครับในบูธของต่อสยามมียางอะไรที่น่าสนใจที่จะจับไปแต่งรถเราให้สวยกว่ารถที่จอดอยู่ในบูธกันบ้างครับตามมาครับ ครับนี่คือโซนของโตโยต้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปอีกนิดนึงเราจะไปดูว่านิโตะมีลายดอกยางสวยๆยังไงให้เอาไปแต่งรถตามมาครับ ครับและนี่ก็คือโซนของนิโตะนะครับจะมีดอกยางลายสวยๆ ให้เลือกแต่งรถตามความชอบของท่านนะครับเราไปดูครับว่าหลังจากที่เราไปดูอากาศยานกันแล้วไปดูรถยนต์แล้วนะครับมาหาของแต่งกันแล้วเราจะไปปิดท้ายรายการกันที่ทางน้ำมีอะไรให้เราไปดูกันบ้างเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ครับและนี่ก็คืออีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโซนเกี่ยวกับทางน้ำนะครับซึ่งปีนี้นะครับจะเป็นโซนที่สื่อสากลนำเรือชนิดต่างๆนะครับตั้งแต่เจ็ตสกีจนกระทั่งถึงเรือยอชต์ขนาดใหญ่รวมทั้งเครื่องยนต์ทางทะเลนะครับมาโชว์กันด้วย และแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่ Dcar Magazine และ Dcar on YouTube สรรหามาให้มองฉีกแนวจากการนำชมรถยนต์โดยทั่วๆไปนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจมาเดินดูได้ครับที่นี่ครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับในการมาเดินชมบรรยากาศภายในงาน MOTOR EXPO ครั้งที่ สี่สิบ นี้นะครับและนี่คือสาระดีๆเทปดีๆที่ Dcar Magazine และ Dcar on YouTube นำมาให้ชมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเตือนเมื่อเรามีเทปใหม่ๆกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครั้งต่อไปครับสำหรับเทปนี้ Dcar Magazine และ Dcar on YouTube ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ